6 4 7ยืน4 6 4 7ยืน กลับหลังหัน บันไดลิฟต์ตึก5บันไดลิฟต์ตึก5พร้อมแล้วไป59 60ยืน59 60ยืน กลับหลังหัน บันไดกลางตึก5ข้างแนะแนวไป59 60บันไดกลางตึก5ข้างแนะแนว70 70 71ยืน70 71ยืน ขึ้นระเบียงตึกยาวตึก6ชั้น4ขึ้นทางบันได123 ปี ห้อง9ห้อง10ยืน ห้อง9ห้อง10ยืนกับหลังหัน บันไดกลางตึก2ไปห้อง9ห้อง10กับหลังหันบันไดกลางตึก2ไป44 45ยืน44 45ยืนกับหลังหัน บันไดลิฟต์ตึก5ไป44 45บันไดลิฟต์ตึก5ไป56 57 58ยืน56 57 58ยืน กับหลังหัน บันไดกลางตึก5ข้างห้องแนะแนวไป56 57 58บันไดกลางข้างห้องแนะแนวตึก5ไป68 69ยืน68 69ยืน ไปด้านหน้า ไปด้านหน้า บันไดห้องน้ำตึกยาวขึ้นระเบียงตึกยาวชั้น1ไปเลย68 69ขึ้นระเบียงชั้น1ตึกยาวบันไดห้องน้ำตึกยาวไป78อยู่ไหมครับ78 78 78ไปยัง78ยกมือห้องสอบที่78ไปแล้วนะใช่ไหม7และ8ขออภัยห้องสอบ7และ8ไปยังห้องสอบ7และ8ไปแล้วใช่ไหม ห้องสอบ7และ8ไปแล้วใช่ไหมคนที่นั่งอยู่ในสนามไม่มี7และ8แล้วนะ โอเคแต่ว่าไปแล้วนะ ต่อไป17 18ยืน อ้าวแล้ว78ที่ยืนคืออะไร78ห้องสอบที่78กับหลังหัน ห้องสอบที่78กับหลังหันบันไดกลางตึก2พร้อมแล้วไป78กับหลังหันบันไดกลางตึก2พร้อมแล้วไป17 18ยืน กับ17 18ไปด้านหน้าบันไดม.6 นะครับตึก2